ช่วงนี้ longboard หาซื้อไม่ค่อยได้เนาะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มันขาดตลาด
เพราะเมื่อกี้ คือเราเราก็อยากเล่นอย่างนี้นะ
เออไหนไห
แต่ว่า
<laughs>
นเอาวางทาบหน่อยดิอยากรู้ว่าความยาวมันต่างกันเยอะไหม
นะ
ค่ะ
surfboard เล่นบ้านด้วย
โอ้ยนั่นนั่นยังไม่ทันจ่ายตังค์เลย
ยังไม่ทันเล่นเลยพังแล้ว
ไม่ใช่ยังไม่ทันจ่ายเลย อ่าอ่าเดี๋ยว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 อ๋อมันยาวกว่าอยู่เนาะ
ยาวกว่า
โอ
นี่ลองเดี๋ยวลองสเก็ตบอร์ดนะ
้
อันนี้
ยาวกว่า
อันนี้เป็น surfboard
เออเออไหนลองดูซิ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ surfboard นะ
โอ้
ค่ะ
แล้วอันนี้เป็นสเก็ตบอร์ดนะ
สเก็ตบอร์ดค่ะ
อ๋อ สเก็ตอ๋อมันมันรูปร่างไม่เหมือนกันเลยเนาะ
คือ
ใช่
คือคือเราก็เพิ่งมาเรียนรู้นะเห็นพอดีลูกเล่นไงเราก็เลยแบบว่า
อ๋อแต่อันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะ
เนี่ยจะเห็นว่าอันนี้ยาวสุด
ค่ะ
แต่แต่ไออันนี้ซ้ายมือนี่คืออะไรนะไอ้นี้ไอ้
อันนี้สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดค่ะ
อ๋อสเก็ตบอร์ด
ที่เห็นพุทนี่เล่นไง เพราะเขาจะเชิดหน้าเชิดหลังเพราะว่าเขาจะเอาไว้เหยียบ
อ๋อ อ๋อก็เหยียบได้เหยียบแล้วก็อืม
เหยียบเบรกอะไรเงี้ย
โอ้
แต่ว่าลายส่วนใหญ่ลายเขาจะทำไว้ข้างหลังเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
เล่นข้างหน้า
เล่นข้างหน้าเออ
เพราะว่าไอ้นี้ไว้ยืน
<laughs> ใช่
ไว้เหยียบ
แต่ทำไม longboard มีลายด้วยอ่ะ
ใช่ ตอนนี้มันเป็นรุ่นพิเศษค่ะที่ร้านจะมีลาย
อ๋ อ
จริง ๆ มันก็เป็นกันกันลื่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะใส่ลายเข้าไปด้วย
อ๋อเหรอคะ อ๋อนี่เป็นอ๋อเป็นกัน
เออไม่เออใช่ใช่
ใช่ค่ะกันลื่น
ลื่น
แต่มันมันมีทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนาะ
เหมือนกัน
โอ้โหนี่
ใช่ค่ะ
limited edition
ไม่คือคืออย่างนี้ คือคนที่เล่น longboard ที่เราเห็นในคลิปนะส่วนใหญ่เขาจะใส่กระโปรงเล่น
อ๋อ
อ๋อ ผู้หญิงใช่ไหมคะ
สวยๆต่างประเทศอ่ะ
ค่ะ
อ๋อสวยๆอ่ะไม่สวยก็เล่นไม่ได้แล้วเรา
แล้ว แล้วแล้วอย่างนี้
ใส่ผ้าหุ้มข้ออะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาก็จะเดินเขาก็จะ dance ตอน
ค่ะ
อ๋อ
dance เนี่ยมันต้องโชว์แผ่นด้วยไง
อ๋อเหรอ
แต่ไอ้พวกพวกเนี้ยเขาไม่ค่อยโชว์ตรงนี้
ใช่ ค่ะ
เขาโชว์ท่าใช่ไหมอ๋อโชว์อ๋อเวลาถือ
แต่เขามาโชว์ตรงนี้ ตอนถือ แต่พวกเนี้ยตอนตอนมันเลื้อยมันไม่ค่อยอะไรมาก
<laughs> โชว์เวลาถือ
เลื้อยใช้คำว่าเลื้อย
เน้นเน้นที่เน้นที่ท่าท่าเรือ
เอ้าใช่ไหมเขาใช้ว่าเลื้อยป่ะ
เอาเหรอเขาไม่ได้เรียกเรือเหรอ
อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจ
ใช้ surf
<laughs> เลื้อยเป็นงูเลย
เนาะแต่นี่มีหลายแบบนะแต่ตัวเริ่มต้นก็คือ
เออแล้วนั้นอะไรนะอันนั้นน่ารัก
ค่ะ อันนั้น penny board
ฮะเพน
penny board
penny board
เนี่ยสำหรับเริ่มก็เท่าไหร่เจ็ดแปดร้อยก็มีเนาะอันนี้พันกว่าบาทก็มี
อ๋อ
คือไม่จำเป็นต้อง
ก็ก็คือหมายถึงว่าเราก็ลองดูว่าอันไหนที่เราจะเริ่มต้นเนาะ
คือ ไม่
เล่น
ใช่
ที่ที่ดูในคลิปอะเขาบอกว่า
ก่อนเนาะ
ลองซื้อตัวธรรมดามาเล่นก่อน
อ่า
ถูกต้องค่ะ
แล้วตอนเล่นปุ๊บตอน
ไปสักระยะหนึ่งก่อน
ตอนเก่งตอน skill เริ่มเริ่มเกินเขาเรียกว่า
เริ่มมาเออ
skill เกินบอร์ดก็ค่อยเปลี่ยน
โอ้โห
up ไง
skill เกินบอร์ด
ถูกต้องค่ะ
สวยจังอันนี้
นะ
ก็แต่นี้ลายสวยจริง
เห็นเห็น
โอ้ลายสวย
เห็นเห็นในคลิปเขามีต้องสองสามหมื่นก็มีนะ
มีค่ะมี
สี่หมื่นห้าหมื่นที่เขาเล่นกันอะ
มีค่ะ
อืม
แต่เพียง
มีนำเข้าก็มี
อ๋อ
เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าตรงนั้นมันจะเบามาก
ไหนลองดูดิ
ค่ะ
มาลองลอง อ่ะ
น่ากลัว
อ่ะอ่ะเอาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะลองยืนเอาแค่ยืนแค่ยืนก่อนนะยืนก่อน
อันนี้คือคนเล่นนะ คือคืออยากจะกลับเป็นเด็กอีกรอบ
เอายืนก่อนเอาลองยืนยืนยืน
อ่ะ
เอาแค่ยืนก่อน
เอาแค่ยืนนะอย่าหัวล้มแถวนี้นะ
<laughs> ลองก่อนก็ได้ค่ะ
เฮ้ย
เออโอเคนะ นะ
เออเออโอเคโอเค
พอได้นะ
เออเออโอ้ยนี่ไงมันลื่นมาก เลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยลองก่อนนะ
ไม่พื้นพื้นมันเรียบด้วยแหละ
เออขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าอะไรที่บ้านเป็นพื้นถนนหน้าหน้าบ้านเนี่ยคงไม่เรียบขนาดนี้หรอก
ก็อาจจะไม่ลื่นแบบนี้ค่ะ
สวยแล้วสวยแล้ว
แต่ก็ลื่นเหมือนกัน
กำลังจะกำลังจะคิดว่าเอาผ้าเอาผ้าเช็ดเท้าอ่ะ มาปูแล้วเอาเอานี้ไป
ให้มันแบบว่าไม่ค่อยลื่น
ไปวางแล้วหัด
มันจะได้
ที่ไหนคะ
ที่บ้าน
เปล่าแถวบ้าน
แล้วหัดยืนก่อน
อ๋อ
เออ
ยืนได้แล้วค่ะเมื่อกี้
คือตรงนี้มันลื่นไงเขาบอกให้ไปวางไว้ที่หญ้าแล้วก็ยืน
ยืนให้ให้มันมั่นคง
ยืนให้มันอะไรไง
อ๋อ
อันนี้ขอไปเลยเนาะอ๋อเดี๋ยวเผื่อสแตมป์
ให้มันชินก่อน
ได้ค่ะได้ได้
นะ อ่ะถ้าใครสนใจเนาะก็มาดูได้นี่ไหนโทรโทรโทรมาจองได้ไหมเนี่ยโทรมาคุยก่อนได้เนาะ
โทร โทรมาจองของเหรอต้องมาดูของก็ดีนะจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่นะอะไร
โทรมาถามโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ
เออโทรมาถาม
ขายของเล่นหลายอย่างเลยใช่ไหม
มี แต่ว่าไม่ไม่ได้มีมีมีเฟซบุ๊กอะไรพวกนี้ไหม
ขายขายของทุกอย่าง มีค่ะจริงๆก็มี
อ๋อมีเฟซบุ๊กด้วยเด็กติดเล่นโอ้โหตั้งชื่อได้
ติดเล่นค่ะ
ตอนนั้นต้องป้องกันแล้ว
เก๋มากนะคะเนี่ยโอ้
อันนี้เขาจะไปยืนแบบว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจของหรือว่าตรงนี้ก็จะมีข้อมูลของสินค้าเนาะอยู่ในอยู่ในเพจ
ค่ะ
Facebook ด้วยนะคะ
ค่ะ
เด็กติดเล่นขายของเล่น
ค่ะ
อยู่แฟชั่นไอแลนด์
ค่ะ
ชั้นสาม
ใช่ค่ะ
ก็คือตรงข้ามตรงฟุตตรงข้าม food court เนาะ
ถูกต้องค่ะ
อ่าตรงข้ามโรงหนัง
ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะน้องเดี๋ยวนะเจ้าของร้านชื่อ
ขอบคุณมากค่ะ อ่าน้องเฟิร์นแล้วกันค่ะน้องเฟิร์นค่ะ
น้องน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นอ่าเฟิร์นรุ่นเขาก็ได้อยู่
น่าจะ
ก็สั่งมาเรื่อยๆใช่ไหม
จริงๆตอนเนี้ยค่ะของมันขาดกว่า
ของมันขาดเลยเหรอ
อ๋อของขาด
ใช่ได้มาแค่สองแผ่นเอง
โอ
เดี๋ยว
ก็เลยโอเค
โชคดี้มากเรา
นี่โชค
ใช่ค่ะ
เราเป็นหนึ่งแล้ว
ดีมากใช่ใช่ใช่
เพราะเมื่อวานอ่ะ
งั้นเราต้อง
เมื่อวานเห็นเห็นแขวนอยู่สองแผ่นเนี่ย
ต้องรีบจ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวไม่
เราเรานึกว่ามีอีกเป็นสิบไงเราไม่ได้คุย
<laughs> พี่ก็ถามคุณแม่อยู่คุณแม่บอกว่าตอนนี้ Long Board ของไม่มีแล้ว
เดี๋ยว
อ๋อ
ได้ใช่
แล้วเมื่อกี้เราไล่ดูมานะก่อนที่จะมาที่เนี่ยเราก็ไล่ดู
หลายร้านหลายร้าน
ดู
<laughs>
เราไม่ได้เล่นรุนแรงเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเราจะเล่นท่าเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน
อ๋อเหรอเหรอ สนับไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
พี่มีรูบิกด้วยนะวันก่อนมาซื้อรูบิกเนี่ยนี่ที่นี่
ค่ะ
อ๋อใช่เนี่ย
อ่ารูบิกเราก็ซื้อแล้วรูบิกไปก็เอาไปแกะทำคลิปโอ้โหเล่นสนุกสนานเลยทั้งทั้งที่เล่นไม่เป็นหรอก
โอเคจ่ายตังค์
อ่าจ่ายตังค์อันนี้เดี๋ยวเราต้องคุย
ค่ะ
แล้วก็
ส่วนลดกันหลังบ้าน
อ่าแล้วก็เดี๋ยวนี้ส
นะ
ได้ค่ะ
แตมป์
เราเดี๋ยวเราคุยแอบคุยส่วนลดกันหลังบ้าน
<laughs> โอเค
เนาะ
นี่มีหมวกกันน็อก
โอเคเนาะ
หมวกกันน็อกก็มีนะครบเลย
อ่ะลองลองลองรีวิวร้านรีวิวร้านได้ไหมฮะลองลองดูว่ามีอะไรขายบ้างเนาะเผื่อใครเด็กๆคุณหนูสนใจเนาะพ่อแม่ไหนนี่โอ้โหโอ้ฝนตก
ฝนตก
ออกมาฝนตกซะ
เมื่อกี้เพิ่งออกจากห้างเอง
ฮะ
ฝนตกใช่ไหม
ตอนมายังไม่ตกเลยไหนโอ้โหนี่
นี่ว่าพอแล้ว
Long Board
มันน้ำพริกเอ้ยเลยนะ
ฮะ เหรอไหนไหนลองซะหน่อย
พื้นกระเด็น
ก่อนก่อนกลับบ้านลองเผื่อถ้าเกิดมันมีเมื่อกี้เราลองในห้างไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าเขาบอกว่าแบบว่าถ้าเกิดสมมุติว่าลองหน้าร้านเขาเนี่ยเดี๋ยวคนลองกันหมดเลย
ใช่
มันจะวุ่นวายไง
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีปัญหาเราจะได้ไปเปลี่ยนก่อนนะ
อืม
คือตรงนี้ลานจอดรถไม่เป็นไรมันโล่งๆอยู่
อ่าลองดูลองดู
คือถ้าเกิดยังไงนะเมื่อกี้ในห้างอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดคนที่ลูกค้าที่มาลองอ่ะลองทุกคนเนี่ย
อ๋อ
มันจะมันจะวุ่นวายในห้างไง
อ๋ออันตรายมันอันตราย
อันตรายด้วย
อันนี้ยังไม่ออกใช่พลาสติกยังไม่ออก
อ๋อยังไม่เอาออกเลยยังใหม่เอี่ยมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองตรงนี้สักหน่อยก่อนถ้าเกิดมันโอเคก็นะไม่มีปัญหาอะไรเขาคือลองเบื้องต้นอ่ะ
อ่าเขาบอกว่าทำไง
ก็ก็ลองเข็นดูเขาบอกยืนยืนอ่ะไม่รู้แหละเราก็เล่นไม่เป็นกัน
ยืนไปเลย
เออเจ๋งอ่ะเจ๋ง ไอ้ย่ามีการจะแดนแล้วใช่ไหม
อ๋อมันก็จะไปไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
เออมันก็จะตรงๆเราก็เอียงไงตอนเราจะเลี้ยวเราก็เอียงซ้ายเอียงขวาเอา
เราไม่เป็นเราไม่เป็น
เออ แต่พื้นมันจะเป็นร่อนๆหน่อยไม่เป็นไร
อ่าใช่ใช่แต่ว่ามันจะเล่นกลับด้านได้อ่ะ
อันนี้แค่ลอง ฮะ
มันเล่นได้ทั้งสองด้าน
ได้เลยเออใช่มันเล่นทั้งสองด้านก็คือ
เฮ้ยเราก็ไม่ต้องไปพลิกบอร์ดใช่ป่ะ
จะไม่ต้องพลิกบอร์ดก็ได้
เราก็กลับด้านตรงนี้ไปเลยก็ได้
กลับด้านก็เล่นได้เลย
อ๋อ
ไหนลองใช้มา ก็ใช้ได้นะยืนได้ไหมล้อลื่นดีไหม เออใช้ได้เนาะ ลื่นไหม แต่ยังเลี้ยวไม่เป็นใช่ไหม
โอ้ไม่เป็น
<laughs> เลี้ยวไม่เป็นไม่เป็นไรเอา
เอียงเอียงตัวตรงแบบว่า
เอาตรงๆไปก่อน อันนี้เรามาลองเฉยๆนะเขาไม่ได้เปิดให้เราเล่นนะ
ฮะ
พอดีรถมันว่างๆอยู่ฝนตก
เออไม่เราลองเฉยๆเราลองเฉยๆเออใช่ใช่เรา
เดี๋ยวจะหาว่ามาเล่นตรงนี้ เอามาลองเฉยๆถ้าเกิดมันมีปัญหาเราจะได้ไปคืนไม่ต้องกลับบ้านก่อนเดี๋ยวกลับบ้านแล้วคืนไม่ได้ เออมันเข็นทีนึงก็ไปได้ไกลอยู่นะได้ตั้งครึ่งไง
ก็โอเคนะมันก็ถึงกับแบบว่าสบายดี
เป็นตัวเริ่มต้นนะ
ใช่ใช่
คือยังไม่ลื่นเท่าไหร่ล้อมีไฟด้วยนะ
เออแต่เรามีไฟ
กลางกลางกลางคืนนะ
เนี่ยเราไม่เห็นเนอะคือจะเห็น
ก็เอาสิ
ไม่หรอกพอดีพื้นอันนี้มันเป็นขั้นๆนิดนึง
เออเอาสักคิดว่าเป็นตัวเริ่มต้นแล้วกัน
แต่ก็แต่ก็ดีนะมันก็ไม่ตื่นเต้นมากไง
ถ้ามันลื่นมากมันจะดีใช่ไหม
มันจะได้อาจเราอาจจะกลัวไงเพราะว่า
อืม ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะ แล้วแล้วเดี๋ยวเก่งแล้วค่อยว่ากัน โอเคอยู่เนาะ ไปได้ปะ
โอเค
ก็โอเคอย่างนั้นไม่ต้องคืนละ
อ่าไม่ต้องคืนแล้วเพราะว่าเลอะมาก <laughs> คือจะบอกว่ามันสกปรกแล้วตอนนี้
<laughs> เฮ้ยแต่ลายมันสวยนะมันมีทั้ง
เนี่ยนกฮูกเออสวยมากนะ
ทั้งนี้เลยนะ ปกติปกติเขาจะมีลาย
ไม่ไม่ใช่นี่กลับด้านเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ให้เขาดู
เขาปกติเขาจะมีลายแค่แค่ข้างข้างในข้างล่างนะอันนี้ทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยอ่ะนี่เรายังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยตรงนี้มันสากด้วยนะเนี่ย
เออ ใช่อันนี้คือข้างหลังอันนี้คือข้างหน้าเออ ยังยังอุ้ยดำปื๋อเลย
มันสากด้วยนะ
เขาบอกว่ามันเป็นแบบพื้นสากแต่ว่ามีลาย
พื้นพื้นพื้นเหมือนกระดาษทรายอ่ะ
เป็นรุ่นพิเศษเขาบอก
อืมไม่แพงนะเขาเมื่อกี้เขาลดให้เราด้วยนะ
ก็คือตอนเนี้ย ตอนนี้ของมันจะไม่มีแล้วไง
ใช่เมื่อกี้เขาลดให้เราด้วยนะ
เออใช่โอเคนะเนี่ยดูดิโอ้ยดูดิมันสูงเนาะดูดิมันเท่ากับ
ลดลดให้ตั้งหลายตังค์
นี่ไงเห็นปะ
เอวเลยอ่ะ นี่ถ้าสองอันเลยหัวเลย
เออ
อันนี้เม็ดกว่าเลยเนี่ย เม็ดเม็ดหนึ่งได้มั้ง
ใช่ใช่เม็ดหนึ่งประมาณเม็ดหนึ่ง
ถ้า ถ้าสองอันก็สองเมตรพอดีอ่ะ
อืมอ๋อลองที่แบบว่ายาว
แต่มันเล่นง่ายนะ
ที่มันยาวว่าแล้วก็เล่นอีกทีนี้สนุกดี
คือมันเหมือนกับว่า ให้ให้คนที่แบบเนี่ยอย่างเงี้ยเล่นไม่เป็นเลยเนาะไม่เคยเล่นสเก็ตมาเลย
ก็คือพอยืนได้แค่เฉยๆแต่ว่ามันกว้างมันก็เลยทำให้ไม่น่ากลัว
อืม เออโอ้โห มีความมั่นใจเลยใช่ไหม อ่าน่ะเลี้ยวได้แล้วเห็นปะเริ่มเลี้ยว
โอเคแหละก็ยังได้ระยะหนึ่ง
ได้ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยจากนี้มาเนี่ย
พอได้เออพอใช้ได้พอใช้ได้
อ่ะไปไปอยู่ตรงนู้นมามาเดี๋ยวตั้งกล้องตรงนี้ไปอ่าเดี๋ยวเอารอบหนึ่งตรงนี้
เอาไหนนะ ไปแล้วก็กลับมา
อ่ากลับมา อย่างเงี้ยนะ เออมันลื่นมากๆนะเออลื่นนี้เนี่ยมาไกลเนี่ย เออโอเคนะ อู้ โอเคเลยป่ะ
นี่ <laughs> โอเคใช้ได้
อืม
เยี่ยมเลย
ก็โอเค
โอเคค่ะลองบอกของเรา ไปเนาะไปเนาะ
แล้วก็ถือไงเขาถือแบบ
เขาต้องถือแบบอย่างนี้ใช่ไหมเขาหาตัว
ต้องหันล้อออกเออ
เอออย่างนี้
แล้วนั้นเข้าหาตัวแล้วก็เออ
แล้วก็ต้องถือแบบอย่างเงี้ยอย่างนี้
เออเงี้ยอ่ะไปถือไปเลย
เหมือนจะไปเล่นแบบชายทะเล
ใช่